BOY TC ส่องโลก บอย ที ซี ส่องโลก
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้พัฒนาควายไทยเกษตรกรคนเลี้ยงควายสุผู้สุคนครับมื้อนี้ก็พาพี่น้องเข้ามาอัปเดตเจ้าเพชรตะวันครับ ยักษ์ใหญ่แห่งชนัฐปภาฟาร์มยักษ์ใหญ่แห่งเมืองชุมแพครับผม ซึ่ง มื้อนี้เฮาก็ได้รับเกียรติจากคุณพ่ออีกเช่นเคยครับผม คุณพ่อครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม ก็หลังจากที่มีกระแสในโลกโซเชียลมาสักระยะหนึ่งเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
ก็มีการพิสูจน์เล่ากอพันธุกรรมของเพชรตะวัน ซึ่งมื้อนี้เฮาสิมาเจาะลึกกันครับผม โดยความที่ว่าอยากอยากเห็นความชัดเจนของเพชรตะวันก็เลยไป พิสูจน์ ดี เอ็น เอ เนาะ
ครับ
ซึ่งปัจจุบัน ได้อัปเดตไม่เหมือนเรียบร้อยแล้ว
ครับ
สำหรับเล่ากอพันธุกรรมจริงๆของเพชรตะวันเป็นสายอะไรครับ
เพชรตะวันนี่เขาเป็นสายใบหยก
อืม
พ่อพ่อของเขาก็เป็นเจ้าพายงาม
ครับผมแม่เพิ่นซื้อว่าจังได๋ครับ
แม่คำคูณ
แม่ค้ำคูณเป็นลูกของเบิ้้มพันล้าน พ่อนี่คือพายงามกับพายงามก็ถือว่าเป็นพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งที่มีรูปร่างลักษณะดีก็ ผสมอยู่ทางเขตทางพูดแล้วเนาะทาง อุบลราชธานีเนาะ นี่ครับนี่พี่น้องครับนี่คือเราก่อพันธุกรรมของเพิ่นที่ทางฟาร์มได้ไปอัปเดต ได้ไปสืบสายเลือดเราก่อพันธุกรรมของเพิ่นมาครับผมณปัจจุบันนี้ก็ บ่ได้พิสูจน์หยังหลายแล้วเนาะก็พิสูจน์ครบหมดแล้ว บ่ว่าสิเป็นผลงานในสนามประกวด แล้วก็บ่ว่าสิเป็นผลงานการส่งลูก แล้วก็บ่ว่าสิเป็นเอ่อเล่าก่อพันธุกรรม คือพิสูจน์หมดแล้ว ครบถ้วนชัดเจนแล้วครับผม เพชรตะวันนี่ เอ่อเดินสนามมานี่มีรางวัล จากถ้วยแล้วครับนี่
แชมป์สิบห้าสนาม
ครับผม
แล้วก็สามแกรนด์แชมป์
ครับผม สิบห้าแชมป์ แล้วก็สามแกรนด์แชมเปี้ยน นี่ครับนี่คือผลงานในสนามประกวด แล้วก็ ผลงานการส่งลูกก็ เฮ้าผสมไปหลายเนาะคุณพ่อเนาะ ก็ในเขตทางอำเภอชุมแพนี่ก็โอ้หลายอีหลีพี่น้อง ผลงานก็ออกมาเรื่อยๆ ก็ถือว่าจ่ายลูกตอบโจทย์เลยแหล้วเนาะสำหรับตัวนี้ เกษตรกรยิ้มได้เจ้าของพ่อพันธุ์ก็ ดีใจนั่นแหละครับ แล้วบัดนี้ คือ ด้วยความที่ว่าเพชรตะวันนี่จ่ายลูกแบบว่าสิได้เนื้อหนังแล้วก็กระดูกโครงสร้างใหญ่ๆ ก็จากขายถึกๆก็สิได้อัตราการแลกเนื้อเพิ่มขึ้นแล้วเนาะ <laughs> ครับผม ซึ่งณมือนี้ก็มีผลงานในฟาร์มพร้อมเนาะคุณพ่อเนาะ
นี่ครับ
นี่แหละครับนี่คือเจ้าเพชรตะวันครับสุดยอดพ่อพันธุ์ก็เรียกว่าเป็นพ่อพันธุ์แนวหน้าของประเทศไทยครับ ก็มี story ที่แบบว่า <laughs> มีอย่างเสื้อไพ่ตลอดครับสำหรับเพชรตะวัน มีอย่างให้เขาเสื้อไพ่อยู่ตลอดครับ ตั้งแต่นำเขามาตั้งแต่เทื่อแรก ก็ถือว่าเป็นที่ฮือฮา โดยความที่ว่าน้องนุ่ยก็เป็นคนรุ่นใหม่ที่ว่า มาเลี้ยงควายนะครับก็มาพัฒนาซอย พอซอยแม่ซึ่งแต่ก่อนก็ เป็นปู่ย่าตายายพาเลี้ยงมา ก็มาซื้อควายราคาล้านกว่า อันนั้นก็สร้างแบบสร้างเป็นที่ฮือฮาบักยางคักเลยล่ะครับณตอนนั้นณวินาทีนั้น บาดนี้ก็สร้างผลงานในสนามประกวดเดินสนามมาเรื่อยๆแล้วก็มีผลงานผลงานการใจลูกก็มาดีอีกบาดนี้ ก็เลยแบบว่า แฮงดังเป็นผู้แตก แฮงล่าสุดบัดนี้แฮงมามีกระแสอีก แฮงดังไปไหนอีกบัด <laughs> ก็ตอนนี้ทางฟาร์มได้อัปเดตใบผสมไหมเหมือนแล้วเนาะครับเนาะ ผู้ใดสิเปลี่ยนใบก็ ติดต่อทางฟาร์มได้เลย อันนี้ก็อยู่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับเนาะ พิมพ์ชนัฐปภาฟาร์มกับ พิกัดฮอดเลยเนาะคุณพ่อ
ถ้ามาพอถึงอีทีกับ บ้านนาคำน้อยตำบลวังหินลาดอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นครับ
ครับผมณตอนนี้นี่คือได้ทำเนื้อทำตัวเดินสนามบ่ครับคุณพ่อ
ว่ายังกินเองนะครับไหวดี
ผมปล่อยกินเองเลย ก็สิให้เพิ่นแบบว่าเป็นยักษ์ไปเลยเนาะบัดเนี่ย ให้พันธุกรรมเพิ่นทำงานเต็มที่เลยเพราะว่า ในช่วง ที่ผ่านมาเขาก็ถือว่าบำรุงอย่างเต็มที่ละ ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
เพชรตะวันสี่ปีห้าเดือนครับ
สี่ปีห้าเดือน ก็ยังบ่เต็มควายยังสิไปอีกหลายอยู่ครับพี่น้องครับ มันก็สี่ปีห้าเดือน ส่วนสูงนี่ไปเท่าไหร่แล้วครับคุณพ่อ
ร้อยเจ็ดสิบหกครับ
ร้อยเจ็ดสิบหกบ่
ครับ
โอ้ นี่ครับยักษ์ใหญ่เลยครับตัวนี้ เทิงใหญ่เทิงงามเทิงทรงลูกดีเทิงมีรางวัลการันตีครับผมเนี่ยครับพี่น้องครับ นี่ขนาดบ่ได้ทำเนื้อทำตัวเลยครับ คือด้วยความพันธุกรรมเขาอะครับที่เป็นควายแบบว่าอิ่มอิ่มเนื้ออิ่มโตอยู่ตลอดซีบยุบเลยครับสำหรับเจ้าเพชรตะวัน เนี่ยรูปร่างที่เต็ม ยุ่งเสียครับ ก็คือปล่อยกินเองเลยบ่ยัดบ่อัดบ่กอกอีหยังเกิดจุดเด่นก็เนี่ยครับพี่น้องกระดูกแข้งขาใหญ่เนื้อดีครับ โครงสร้างใหญ่ครับผม อัตลักษณ์ตามอุดมทัศนีควายไทยนี่ชัดเจนทุกประการ
ที่ที่สำคัญ เวลาเพิ่นส่งลูกออกมาก็ เล่นน้ำเบิดมือแล้วลูกเพิ่น
โอ้เชื่องคือกัน
เที่ยงครับ
เชื่องด้วยพันธุกรรมแล้วเนาะคุณบอก
ครับเที่ยง
ว่าเพชรตะวันนี่เป็นควายยักษ์ควายใหญ่ก็จริงแต่ว่า บอกง่ายครับ คือเสี่ยงปานสร้างแหละพี่น้อง ฟังคำสั่งปานสร้างนี่เลย <laughs> ส่งเขาก็สิออกขั้นช่อน นี่นี่มือน้ำพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ้งมือน้ำเด้อ
คนงานคนใหม่ใส่หมวกแล้วลูกนะ
นี่แหละคนงานคนใหม่อ่ะ สวัสดีพี่น้องเขาแน่ครับ น้องมีตังอ่ะ
เอ้
ครับผมนี่เด้อพี่น้องน้องมีตัง มือน้ำคนใหม่ของชนัฐปภาฟาร์ม หูหูเก่งเก่งดอก มือนี้ก็ผ้าบอยที่ซี่ยางเบิ้งควายมัดมือน้องมีตังก็ได้ ใหญ่ๆจังสิบ่ย่านเด้ น้องมีตังว่า แต่ว่าสิเป็นคู่ปรับกับ น้องพ้อย <laughs> เพราะว่าเขาหยอกกันแล้วน้องพ้อยหยอกเล่าแห้ง <laughs> ก็เลยสิเป็นคู่ปรับกัน
ตัวน้อย บ่ย่านตัวใหญ่
ย่านตัวน้อยบ่ย่านตัวใหญ่ ว่าตัวน้อยหยอกแห้ง เนี่ยครับเขาเบื้องด้านท้ายนี่โอ้อัศจรรย์เด้อเพชรตะวันนี่ มายืนเทียบกับ น้องมีตังนี่ อลังการงานสร้างพี่น้อง ท้ายก็ดีครับ คือจุดเด่นที่เขาเห็นในข้อเกษตรกรนี่มันที่ทรงออก อันไหนครับเด่นๆเลย
ทรงออกทั้ง ทั้งหน้าทั้งแข้งขา
อืม
แล้วก็ ที่สำคัญเพชรตะวันให้ลูกนิ่งเป็นแบบทรงเดียวกัน
คือออกมาแทบเป็นบล็อกเดียวกันเลยบ่
เป็นหัวโหนกเป็นดอกเขาเป็นแข้งขาอย่างที่เหรอ
โอ้
ลำตัวลำตัวท้าย
ครับ ก็คือใจลูกนิ่งเลยอ่ะเนาะ
ครับอัตลักษณ์ชัดเจน
ครับผม อัตลักษณ์ตามอุดมทัศนีควายไทยชัดเจนทุกประการ
ครับ
ก็คันเห็นอยู่กลางทุ่งหน้านี่ เบื้องออกป่ะครับคุณพ่อ
เบื้องออกอยู่เบื้องออก
โอ้
ถ้าเป็นลูกเพชรตะวันจะเบื้องออกเลยครับ
รู้เลยว่าเป็นลูกเพชรตะวันมาติ
ครับ
แสดงว่าใจลูกนิ่งคักเนาะ
ได้ลูกนิ่ง
เพชรตะวัน นี่ครับนี่คือเจ้าเพชรตะวันครับยักษ์ใหญ่เมืองชุมแพ สุดยอดพ่อพันธุ์สุดยอดพันธุกรรมของเฮากับผลงานเพิ่นก็พิสูจน์แล้วล่ะครับผลงานการส่งลูก จังใดก็ฝากไว้ในอ้อมกอดพี่น้องในการพัฒนาเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
ขันสิเว้ากับสิว่าเว้าไปซื่อๆเดี๋ยวสิให้เบิ่งผลงานตัวไปเป็นของเจ้าเพชรตะวันกันครับว่าเพิ่นจ่ายลูกออกมาส่งใดครับไปชมกันเลยครับ มาครับคุณพ่อหลังจากที่เฮาเบิ่งเจ้าเพชรตะวันสุดยอดพ่อพันธุ์แล้วบัดนี้ก็ มาเบิ่งผลงานของเพิ่นครับ มากับแม่ครับผม ตัวนี้คือน้องพลอยนะครับเนาะ
ครับ
พลอยตะวัน
พลอยตะวัน
อายุจักเดือนครับนี่
สองเดือนสองเดือนกว่าสองเดือนหน่อยๆครับ
สองเดือนหน่อยๆเนาะ เนี่ยครับเบิ่งเอาเด้อพี่น้องผู้ใดที่ผสมไป นี่แหละครับผลงานนี่คือตัวอย่าง ผลงานการส่งลูกของเจ้าเพชรตะวัน จุดเด่นนี่พ่อมักตรงไหนครับ
เนี่ยครับ
กระบาลโหนก
กับวานโหนกแล้วก็ดอกเขาเพิ่น
อืม
อัตลักษณ์
อัตลักษณ์ชัดเจน กระดูกแข้งขาใหญ่เนาะพ่อเนาะ
กระดูกแข้งขาใหญ่
เนี่ย
กันยาวอยู่เด้เพิ่นแม่เพิ่นเหยียบขาดไปหน่อยนึง
โอ้หางแม่เหยียบบ่
แม่เหยียบ
เว้ยเนาะ วาสนาอีลา
แล้วปานนั้นก็ยังยาวอยู่
อืม นี่ขนาดแม่เหยียบออกไปเหรอ นี่แหละครูอลิน้องมีตัง <laughs> เพิ่นหยอกเพิ่นมักหยอกเนาะค่อยหน่อยก็เลย หยอกแห้งแน่จากหน่อย เพิ่นเลย เพิ่นเลยเครียดให้จะเหลียว น้องมีตังอ่ะ นี่ครับผลงานพิสูจน์พอพันธุ์อีหลีครับพี่น้องครับ แล้วแม่เพิ่นนี่เป็นสายใดครับคุณพ่อ
แม่เพิ่นเป็นสายยกมงคล
โอ้ สายหยกมงคล ได้จากปีครับแม่เพิ่นนี่
สามปี
สามปีพอดีป่ะ
สามปีพอดี
โอ้ แสดงว่านี่ลูกแรกป่ะครับ
ลูกแรก
ลองย้อนไปเบิ้งคลิปเก่าก็ได้ครับคลิปที่บอยทีซีมาอัปเดตหลายๆเดือนที่แล้วครับก็คือคลิปนั้น ไปท้ายให้เบิ้งในคอเกษตรกรก็สิออกมา เนี่ยส่งคล้ายๆกันนะบ่ว่าสิแม่น้อยแม่ใหญ่ แล้ว บ่แม่นใหญ่หนาอย่างเดียวครับยาวพร้อมเด้ครับ เนี่ยผลงานเพชรตะวันครับผมเล็บจิกตั้งดีเนาะพ่อ ข้อขานี่แข็งปักเลย กระดูกแข้งขาดีข้อขาแข็งแรง
เอาไปเรื่อยๆเอาไปเรื่อยๆ
นี่ใบหูนี่บักยางใหญ่เลยเหรอโอ้ผลงานกับ คักของเราอยู่ <laughs> ก็ จากที่เศร้าเสียงพี่น้องเกษตรกรมากเห็นว่าเบิ้งเพชรตะวันที่ผลงานเนาะเป็นลูกพ่อใดก็สร้างว่าสันว่าจากที่บอยที่ซี่เศร้าเสียงดอกว่ากับเกษตรกรที่ที่เคยผสมบางคนก็ยังสิเอามาผสมอีกคือเก่าก็ด้วยผลงานจังซี่แหล้วเนาะคุณพ่อเนาะบางคนคนที่เล่นควายเขาก็เบิ้งที่ผลงาน
อันนี้ท้องเลยเนี่ย
โอ้นี่ท้องกับเพชรตะวันแล้ว โอ้ ผสมอีก จากสิไปผสมพ่อได้อีกแล้วเนาะของเฮามันก็ <laughs> ผลงานขนาดนี้แล้วคุณพ่อแม่นบ่ ยกเว้นตัวที่มันแบบว่าออกมาเป็นสาวมันเป็นลูกพ่อแม่เดียวกันจังซี่ก็จังสิไปควายสาย แต่กับสายจังซี่มันคนละสายอยู่แล้วครับก็ผลงานพิสูจน์แล้วจักสิไปผสมกับพ่อได้อีกละ ผสมกับผสมกับของของเฮานี่แหละเนาะคุณพ่อเนาะข้างๆนี่ก็ลูกอัศวินบ่ครับนี่น้องชิงชิง เนี่ยพี่น้องทายาทอัศวินเด้ออยู่ชนะประภาฟาร์ม อยู่นี่ก็มีราคาสุดตัวแล้วครับพี่น้องจังเข้ามาเบิง โทรมาตามเบอร์ที่แจ้งครับ คันคะแนนตรงกันกับ ความยากกับบ่มีคือกันนี่แหละครับพี่น้องครับ เลี้ยงควายกับพัฒนาไปแบ่งปันกันไปเลี้ยงนี่แหละครับ โอเคครับคุณพ่อเดี๋ยวชมตัวต่อไปกันครับ มาครับคุณพ่อผลงานเพชรตะวันตัวต่อมาครับผม ตัวนี้ซื้อว่าจังไดครับ
น้องเมษา
น้องเมษา ได้จากปีแล้วครับนี่
ได้ปีนึงพอดี
โอ้ปีหนึ่งพอดี ผลงานเจ้าเพชรตะวัน อายุหนึ่งปี อันนี้แม่เขานี่เป็นสายอะไรครับ
แม่เพิ่นเป็นสาย บิ๊กอุทัย
โอ้ แม่เป็นสายบิ๊กอุทัย นี่ครับผลงานแม่สูงหลายปานไหนครับ
ร้อยสี่สิบกว่าอยู่ครับ
โอ้ร้อยสี่สิบกว่า ก็ถือว่าเป็นแม่เกรดพัฒนาอย่างเนาะ
ครับ
แต่ว่าผลงานนี่โอ้โห
ควายงามเพิ่น
โดดเด่นเลยกระบาลนี่ซีดค่ายกันเป็นบล็อกเดียวกันคือว่าล่ะครับตัวแม่อีกซ้ำ
แม่แข้งขาเพิ่น
กระดูกใหญ่ครับเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเบิ้งนี่กระดูกว่าแม่นควายผูพู้นแล้ว
ตัวนี้เอาไปทดลองย่างเบิ่ง
เป็นไงครับผลงาน
ผลงานกับบ่ทันเข้ารอบหรอกเพราะว่าเพิ่นนั่น เพิ่นไปแบก
โอ
แบกว่าสิเอาเข้ารุ่นร้อยสามสิบ
้ ครับ
ร้อยสามสิบลงพอดีเพิ่นไปสูงร้อย สามสิบสองก็เลยได้แบกรุ่นพี่
อ๋อมันมีมันมีรุ่นร้อยบ่บ่เกินร้อยสามสิบ แต่เพิ่นได้ร้อยสามสิบสอง ก็เลยได้ไปประกวดรุ่นร้อยบ่เกินร้อยสี่สิบ
ครับ
<laughs>
เพิ่นเลย
โอ
บ่เข้าตาปานใดเพราะว่ามัน
้
ไปแบกหลายโพด
โอ้มันก็แบกหลายแล้วเนาะ <laughs> เจอกับรุ่นบ่เกินร้อยสี่สิบ เนี่ยท่ายดี อีกอย่างหนึงก็พาเพื่อนไปหาประสบการณ์เนาะคุณพ่อเนาะ
ครับแต่ว่านิ่ง
นิ่งบ่
นิ่งดีครับ
เนี่ยผลงานเพชรตะวันคือ นิ่งครับเราย่างเพชรตะวันนี่ คนนี่แตกหึมหึมในสนามนี่ก็นิ่งเซ้ยบ่มีฟึดมีฟัดบ่มีแลนบ่มีหยัง เราก็ยืนยืนของเราจังซี่เลยบ่ครับในสนาม
ยืนจังซี่เลย
อืม
นิ่งจนเพิ่นเดียวบ่เห็น
<laughs> ได้ ได้โยงได้หยังบ่ครับนี่
บ่บ่ได้โยง
บ่ได้โยงอีกซ้ำ
ปล่อยกินเองพร้อม
โอ้ เนี่ยเขาว่า คือควายมันบ่ถิ่มเราถิ่มกอบ่ถิ่มพันธุกรรม คือความเชื่องนี่กับถ่ายทอดมานำพันธุกรรมอีหลีเด้อเนาะ
ครับแต่ว่าต้องจับค่อยๆเพราะว่าเพิ่น สวมสะพายใหม่
โอ้คันจับแห้งก็สิสะดุ้งจักหน่อยแล้วเนาะ
ยังบ่ย่าง
เพราะว่าดังเพิ่นยังอ่อนอยู่
ยังอ่อนอยู่
เนี่ยครับยาว กระดูกแข้งขานี่ยาวเลย
ดีดีๆลูก
อัตลักษณ์นี่ชัดเจนชัดแจ๋ว เห็นไหมครับพี่น้องบ่ว่าสิเป็นตัวผู้ตัวแม่นี่ส่งส่งหน้านี่สิคล้ายๆกันเลย ออกมาเป็นบล็อกเดียวกัน จังคือจังว่าล่ะครับ เล็บหนาเล็บกลมดีซ้ำ ตัวนี้ก็มีคะแนนในใจคือกันแหล้วเนาะคุณพ่อเนาะ ว่าแต่พี่น้องอยากได้อยากเอาไปพัฒนา
พี่น้อง โทรมาครับ
ครับจังโทรมาตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอณขณะนี้ครับ เบิ่งคักๆเบิ่งให้มักกันคักๆก่อน จังอันนั้นมักจังใดก็จังแบ่งปันกันไปเลี้ยง
ครับ
คือเรื่องคะแนนมันก็ มีอยู่ล่ะคะแนนนะแต่ให้มักเพิ่นซะก่อนครับ เรื่องคะแนนจังว่ากันอีกเที่ยนึง โอเคครับคุณพ่อครับเดี๋ยวเฮ้าไปเบิ้งตัวต่อไปกันครับผม มาครับ ผลงานเพชรตะวันตัวต่อมาตัวนี้เพศผู้ครับ ก็มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ้งเดือนที่แล้วพี่น้องก็น่าสิจำได้อยู่ เจ้ายักษ์เมืองขอน ทายาทพอเพชรตะวัน ยักษ์สมซื้ออีหลีเนาะตัวนี้ อายุเท่าไหร่ครับนี่คุณพ่อ
ตัวนี้จะลุ้นเมษาอยู่ประมาณสี่ห้าหมื่น
โอ้ก็สิปีหนึ่งไล่ๆกันเนี่ยเนาะ
ไล่กัน
ครับผม เนี่ยครับพี่น้องจุดเด่นนี่โอ้ มีจุดเด่นให้เบื้องหลายจุดเลยตัวนี้ แล้วที่เด่นมาก่อนนี่คือหน้าตาเลยคือเพชรตะวันเป๊ะ ทรงเขานี่สิออกเปิดเปิดกระบาลนกๆกระดูกแข้งขานี่ใหญ่ครับ
ตัวนี้ติดพอครับ
ติดพ่อ
อาบน้ำก็อาบน้ำกัน
<laughs> จังหวะควายผูเป็นอย่างยังอยู่น้ำกันได้สิเนี่ย อาบน้ำกับย่างไปน้ำกัน พอย่างไปได้ก็ย่างไปน้ำนี่เดี๋ยวนี้ คำว่าเพชรตะวันนั่นกับบ่เฮ็ดลูกบัดน่ะ
แม่พันธุ์โครงการเพิ่นมาก็มีลูกน้อยตัวผู้มาก็เล่นน้ำกันตลอด
โอ้ โหเชื่องเชื่องอีหลี เชื่องสมกับพันธุกรรมเพิ่น แต่คุณพ่อขอเบิ้งด้านหน้าเพิ่นนะครับ เนี่ยพี่น้องผลงานพิสูจน์พ่อพันธุ์ ตัวนี้คักอีหลีเด้อพี่น้องเด้อพูดนะ
สบายพร้อมกันแหละกับน้องเมษา
อืม
เป็นไงนะ
พี่น้องเขาเห็นหลายไปครับนี่ ได้ไปสนามไป
ไปสนามเมื่อย้วยนี่แหละอยู่ชนบทเลย
โอ้ สนามชนบทพี่น้องเขาได้เห็นแล้ว
น้องสนใจอยู่
โหมีคนมักน้ำอยู่ เพราะว่าตัวนี้ก็ มีราคาในใจคือกันล่ะครับ เนี่ยพี่น้องเวลาเขายกเขาเชิดนี่ คือ นี่แหละครับสุดยอดอนาคตพอพันธุ์ แนวหนาประเทศไทยตามร้อยพอเลยเหรอครับตัวนี้ พี่น้องเบิ้งเอาโลดครับคันว่าควายงามนี่มัน เบิ้งสิบคนก็ว่าแปดเก้าคนนี่ก็ว่างามเลยเนาะ <laughs> คันคำว่างามนี่ คือผู้ใดเห็นก็ว่างามอะครับ
เบิ่งบ่เบียน่ะ
เบิ้งบ่เบีย
ยังใหญ่เร็วเนี่ย
เนาะพ่อเนาะ เกิด
ร้อย สามสิบหกแล้ว
ร้อยสามหกเหรอ อายุหนึ่งปี แล้วบัดนี้ เพิ่นเป็นควายที่หัวยกหัวเชิดหัวเบา เวลายกข้อก็เลยเบิงเบิงส่งสูงครับ คือเฮาวัดควายวัดจากขาหน้าไปถึงมองมองนอกหลังมันนะครับ ให้บ้านเฮาเอิ้นมองคูบหลังมัน วัดจากตรงนั้นนะครับได้ร้อยสามหก แต่ขันวัดถึงหัวก็โอ้สูงลิบยุ่นแล้วพี่น้อง เนี่ยความโดดเด่น ของพันธุกรรมของเจ้าเพชรตะวันครับผม การถ่ายทอดพันธุกรรมไปยังสั้นลูก เกิดราคากับบ่แรงหรอกครับเมื่อเทียบกับ เนื้อตัวเพิ่นเนาะคุณพ่อเนาะ เพราะว่า น้องนุ่ยก็แง้มๆมาแล้ว <laughs> แต่
ตัวนี้ขั้นซ่าพอทันได้นี่
บ่ทันอีหลีครับ บ่ทันอีหลีครับเพราะว่า อ่ามีคนซีเข้ามาเบิ่งในฟาร์ม
ครับ
หลายเจ้าแล้วครับ ขันซ่านี่บ่ทันเลยตัวนี้
ผู้ใดผู้ที่เป็นเจ้าของ
ให้เพิ่นได้เลือกเจ้าของละไป ผู้ใดได้เป็นเจ้าของกับ ผู้ใดแหละสิได้มีบุญวาสนาต่อกันนะ คุณพ่อเดี๋ยวขอเบิ้งท้ายนะครับ พี่น้องเดี๋ยวให้เบิ้งแบบว่าให้ครบทุกจุดเลย ว่าตัวนี้งามไม่หลีครับ เนี่ยเบิ้งหาง หางนี่เง่าเง่าคักเลย
เนี่ยเพิ่นเป็นปานสุรินทร์ตัวนี้
อ๋อแม่สายปานสุรินทร์ป่ะครับ แม่เบอร์ร้อยสี่สิบแปดเลย โอ้แม่
แม่เพิ่นกับท้องเพชรตะวันไปแล้ว
โอ้ท้องท้องเพชรตะวันอีก กับผลงานขนาดนี้ เพิ่นกับซิมาของเพิ่นแล้วเนาะคุณพ่อ เนี่ยครับ อนาคตสุดยอดพ่อพันธุ์แน่นอนตัวนี้ เดินสนามประกวดตามรอยพ่อเลยล่ะ นี่ครับโทรฝ้าวโทรเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวอีก สองสามมือนี่เพิ่นก็สิมาเบิ่งตัวจริงอยู่ฟาร์มอีกเหรอ คันปล่อยคลิปไปก็สิบ่ทันเพิ่นก็ สิว่าบ่อยที่สิฝ้าวปล่อยคลิปอีกละ อีกจุดหนึ่งก็คือแนวสันหลังเนาะคุณพ่อเนาะ แนวสันหลังสิตรงดีครับ ตรงดีเลย งาน หนองบัวลำพูที่สิฮ้อนี่ปิดตาได้ เอาไปเอาไปโซ่พี่น้องครับบ่ครับนี่
น่าจะเอาไปอยู่ครับบ่
ครับผม ว่าก็อยู่เขต
อยู่ใกล้ๆ
บ้านใกล้เลื่อนเคียงเนี่ยเนาะเอาไปซอยงานเพิ่นเอาไปให้พี่น้องที่ผสมไปได้พอมีกำลังแรงใจในการพัฒนาแหละครับ ผลงานเจ้าเพชรตะวัน เอาละครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ พาพี่น้องมาอัปเดตเจ้าเพชรตะวันซึ่งก็มีการสืบสายเลือดสืบเล่าก่อพันธุกรรมอย่างที่เฮาเลี้ยนไปเมื่อตอนต้นแล้วครับเป็นทายาทพ่อพายงาม แม่ก็เป็นแม่ค้ำคูนครับผม ก็ นี่แหละครับเราก่อพันธุกรรมของเพิ่นแล้วก็ พาพี่น้องเฮามาเบิงผลงาน เพื่อให้พี่น้องเฮามั่นใจละครับผลงานการส่งลูกแล้วก็ถือว่าเปิดแบงค์พร้อมแล้วครับ ขันมักนี่คะแนนตรงกันความยากบ่มีพี่น้องฝ้าวโทรมาโหลดครับผม เอาละครับมื้อนี้บอย ทีซีกับคุณพ่อกับศิลาพี่น้องเข้าไปเพียงซ้ำนี้แหละครับเดี๋ยวพอกันไหมในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ